นี่คือ4ร้านน่านั่งบรรยากาศชิลๆในตัวเมืองยะลาที่เราจะมารีวิวให้ชมกันในคลิปนี้ค่ะ เริ่มต้นกันที่ร้าน Cha Autthong ที่มีอูฐเป็นโลโก้ประจำร้าน อยากจะบอกคุณผู้ชมว่านี่เป็นร้านชาในบรรยากาศสุดแสนจะโมเดิร์นอยู่ตรงข้ามกับศูนย์เยาวชนนครยะลา เป็นร้านที่น่านั่งน่านั่งมากๆเลยล่ะค่ะ บรรยากาศในร้านก็จะหอมกรุ่นด้วยกลิ่นชาชั้นดี พร้อมเมนูแนะนำเด่นประจำร้าน อย่างชาซีลอนที่ชงได้หอมมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็ยังมีทั้งอาหารเครื่องดื่มและเมนูอื่นๆ หน้าตาน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ ต่อกันที่ Monte Home Cafe ร้านอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลสิโรรสยะลานี่เองค่ะ เป็นคาเฟ่อีกร้านหนึ่งที่นั่งสบาย บรรยากาศอบอุ่น แต่ละเมนูของที่นี่เขารังสรรค์ออกมาเสิร์ฟได้อย่างน่าชิม น่ากินมากๆเลยล่ะค่ะ เห็นแล้วอดใจไม่ไหวเลยนะเนี่ย แต่ถ้าคุณอยากใกล้ชิดติดธรรมชาติในบรรยากาศแบบ open air แล้วก็แนะนำที่นี่ค่ะ ร้านพฤกษา ใครที่ชอบเก็บภาพอัพโซเชียลเนี่ย พลาดไม่ได้เด็ดขาดนะคะ มีมุมให้นั่งชิล ชื่นชมกับไม้ดอก ต้นไม้สีเขียวๆ แบบหนำใจเลยล่ะค่ะ พร้อมเสิร์ฟอาหารเครื่องดื่มในแบบฟิวชั่น จากฝีมือเชฟขั้นเทพเลยนะคะ ปิดท้ายคลิปนี้กันด้วย Oxy Cafe ร้านที่ถูกออกแบบและตกแต่งในแบบโมเดิร์นคาเฟ่แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติสีเขียวของต้นไม้ ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย สบาย ถ่ายรูปสวยในทุกมุม อิ่มอร่อยได้ทุกเมนู ทั้งอาหารและเครื่องดื่มในแบบฟิวชั่นสไตล์ แค่เห็นก็หิวแล้วใช่ไหมล่ะคะ นั่งชิลนั่งสบายแนะนำร้านนี้เลยล่ะค่ะ ดูคลิปนี้แล้ว ถ้าอยากจะนัดเพื่อน นัดคนรู้ใจ หรือคนในครอบครัวไปนั่งแชะ นั่งชิล ชิมอาหารเครื่องดื่มอร่อยๆแล้วก็ เรามีข้อมูลพิกัด เบอร์โทร เมนู signature ระดับแนะนำห้ามพลาด แต่ละร้านไว้ในโพสต์นี้ด้วยแล้วนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ โพสต์นี้ และกดติดตามด้วยนะคะ